ก็เป็นการ มาสลับรางนะครับ มาสับรางเพื่อ ทำการให้รถหลีกกันนะครับ ก็เป็น ขบวน 986 นะครับ รอหลีก ขบวน 39 นะครับ 39 ผ่านไปแล้ว
6เดี๋ยวไหลรับผมได้เลยพี่
ก็ ขบวน 86 ก็รอห่วงสักครู่ครับ ก็เช้าพอดีครับ ยังไม่ได้ออกเวรนะครับยังไม่ได้นอน
ม่วง98614ครับ
98614ชะม่วงรับทราบครับ
มาแล้วครับขบวน 986 ก็ 986 ก็กำลังจะเคลื่อนตัว ผ่านประแจด้านเหนือ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็น ขบวนสุดท้ายของ เวรของป้าป้านะครับ ก็จะได้พักผ่อนนะครับ หลังจากที่นะครับวิ่ง รับส่งห่วง ก็ผ่านไปแล้วครับขบวน 986 ก็ สลับ ประแจกลับนะครับประมาณนี้